พระธาตุสุนันทา ตำบลแม่หอพระ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ริมถนนสายเชียงใหม่พร้าว เดิมทีเรียกพระธาตุแม่ไม้ สืบเนื่องจากตำนานพระเจ้าเลียบโลก มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมาว่า ได้บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าไว้หนึ่งเส้น ในเขตบ้านแม่หอเด็ด เรียกนามตามชาวบ้านซึ่งทำมณฑปและอาสนะถวายพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ที่ติดตามเสด็จ และได้เด็ดกิ่งไม้ใบไม้จึงเรียกกันว่าบ้านแม่หอเด็ด ปัจจุบันคือบ้านแม่หอพระ การต่อมาพระเจ้ากรุงอังวะ ได้ยกทัพมาตีเมืองเชียงใหม่และเมืองหริภุญชัย ชาวบ้านรู้ข่าว จึงพากันหนี พระยาเหียนพานางจามเทวีบุตรีของตนหนีไปนครสวรรค์ ส่วนนางสุนันทาซึ่งสามีเป็นทหาร รักษาการอยู่หน้าด่านเมืองดน ผู้ซึ่งมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก จึงได้นำแก้วแหวนเงินทองมาฝังไว้ณใกล้กับสถานที่บรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้า และสร้างเจดีย์ครอบไว้ ชาวบ้านเห็นว่านางไม่มีสามี เข้าใจว่านางเป็นม่ายจึงเรียกสืบกันมาว่าพระธาตุแม่ม่าย จวบจนปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ครูบามโนชัยและชาวบ้าน ได้ทำการบูรณะพร้อมบรรจุพระอรหันตธาตุ แก้ว แหวน เงินทอง และได้บรรจุแผ่นเงินหนึ่งเมตรไว้ที่พระธาตุเป็นหลักฐาน ลุปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครูบาสิงโตกิติโสภโนได้บูรณะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งบรรจุแก้วแหวนเงินทอง พร้อมทั้งพระอรหันตธาตุอีกจำนวนหนึ่ง และเปลี่ยนชื่อจากพระธาตุแม่ไม้เป็นพระธาตุสุนันทาแม่หอพระ ปัจจุบันมีพระครูนันทเจติยาภิบาลเป็นเจ้าอาวาส ภายในบริเวณวัด มีพระวิหาร พระเจดีย์ สถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ในการอบรมบุตรหลาน เนื่องจากมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธาตุสุนันทา ภายในบริเวณวัด ร่มรื่น สะอาดสะอ้าน เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ภายในมีสถานที่สำคัญได้แก่ศาลา ตั้งพระอนุสาวรีย์ของพระนางสุนันทา ซึ่งมีประวัติเกี่ยวข้องกับวัด วิหารพระนอนเก่าแก่ ที่เคารพของชาวบ้าน พระเจดีย์สุนันทาซึ่งได้รับการบูรณะสวยงาม พระธาตุสุนันทา เนื่องจากตั้งอยู่บริเวณเนินเขา จึงทำให้มองเห็นทัศนียภาพ อำเภอแม่แตงได้อย่างกว้างไกล หากท่านมาเยือนเชียงใหม่ครั้งใด ขอเชิญท่านไปวัดพระธาตุสุนันทา อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่